สวัสดีค่ะ แฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการคนไทยหัวใจประชาธิปไตยค่ะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของคุณอมรศรีตระกูล ซึ่งเป็นกำนันตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของการพัฒนาชุมชนแนว Green Season นะคะ ซึ่งที่หมู่บ้านผาบ่องเนี่ยค่ะ ก็เป็นหมู่บ้านไทยใหญ่นะคะ แล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของเอ่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ทางด้านของคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม และกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสนั้นก็ไปมอบโล่วุฒิสภาศรัทธาความดีให้กับทางด้านของกำนันอมรด้วยค่ะ สวัสดีค่ะกำนันคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้เล่าก่อนนะคะ ที่บ้านผาบ่องแม่ฮ่องสอนเนี่ยสภาพของพื้นที่และที่บอกว่าเป็นชุมชนชาวไทยใหญ่นะคะ
ครับ
ความเป็นอยู่หรือว่าสภาพพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ บ้านผาบ่องเป็นหมู่บ้านในหุบเขานะครับ ก็
อืม
ในพื้นที่อ่าหนึ่งตารางกิโลเมตรที่เราที่เราอยู่ในหุบเขา
อ๋อ
และเป็นชุมชน
ค่ะ
ไทยใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ปากยออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เราเป็นชุมชนที่ไม่ห่างจากตัวจังหวัด เป็นห่างตัวจังหวัดประมาณ
อ๋อ
สิบสอง กิโล
อ๋อ แค่ สิบสองกิโลเองค่ะ
ซึ่งแต่ ครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสอง นาที แต่ว่าเราอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวไทยใหญ่ไว้ อาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังคงวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวไทยใหญ่แม่ฮ่องสอนครับ
อืม ค่ะ และในชุมชนเนี่ยมีสมาชิกอยู่กี่คนกี่ครัวเรือนนะคะ
ตอนนี้ในชุมชนบ้านผาบ่องหมู่หนึ่งมีอยู่ สามร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือน
อ๋อ สามร้อยแปดสิบสอง
มีอยู่พันพันหกร้อยกว่าคนครับ
ค่ะ
ครับ
อันก็เป็น แล้ววิถีชีวิตล่ะคะ ทำ
วิถี
ทำนาหรือว่าทำอะไร
วิถีชีวิตทำนา
ทำนาเลย
เราเรา เรามีทำนาแล้วก็ เด็กตอนนี้ก็คือกลางคนอะไรนี่ก็คือไปทำงานในตัวเมือง แต่ว่ายังยังบางส่วนก็ยังใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวนาอยู่
อ๋อ อืมค่ะ
แต่ส่วนใหญ่บ้านแม่บ้านจะใช้ เป็นอาชีพที่ว่านวดแผนไทยเพื่อซึ่งเป็นการเสริมรายได้ในห่วงเวลาที่เราไม่ได้ทำงาน
อ๋อ
หรือว่าเวลาตอนกลางคืนสักทุ่มสองทุ่มที่นักท่องเที่ยวเข้ามาในแม่ฮ่องสอน
อืมค่ะ
เราก็ไปฝึกอบรมผ่านคอร์สการฝึกอบรมที่
อืม
ศูนย์ฝีมือแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ค่ะ ก็เป็น
ครับ
อ่า เรียกว่าการนวดนี่เป็นสิ่งที่ยอดนิยมเลยนะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ
ครับ เป็น ครับ
ค่ะ
ครับครับเพราะว่าถ้าแม่ฮ่องสอนถ้าเขาเดินทางมาเขาเหนื่อยล้าเขามา
ใช่ค่ะทางไกล
ผ่อนคลายเพราะเราก็มีน้ำพุร้อนด้วยครับถ้ามาอาบน้ำร้อนแล้วมามาคลายด้วยการนวดอ่ะอ่านักท่องเที่ยวก็จะได้สดชื่นนะครับผม
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ ย้อนกลับมานิดนึงค่ะ ในเรื่องของการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
แล้วก็เป็นต้นแบบของการพัฒนาชุมชนนะคะ ตรงนี้มันมีวิธีคิดหรือว่าการดำเนินการเนี่ย
ครับ
รวบรวมคนกลุ่มคนในหมู่บ้านเนี่ยให้ดำเนินการตรงนี้ยังไงบ้างคะ อยากให้กำลัง อ่า กำนันเล่าถึงกระบวนการทำงานตรงนี้ค่ะ
ครับเราเราใช้วิธีการก็คือทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนนะให้ยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
เราประชุมกันแล้วก็คุยกันในที่ประชุมเราหลุดเสียงมาว่าเราจะเรามีดีอะไรบ้าง
อืม
จุดด้อยเรามีอะไรแล้วคนแก้ไขยังไงแล้วเราดึงเอาจุดที่เด่นขึ้นมาเพื่อเป็นการท่องเที่ยว
อืม อืม
แล้วก็กรรมการทุกคนต้องเข้มแข็งนะครับ
ค่ะ
กรรมการทุกคนนี้ต้องมีใจมันในคือเราเราต้องมีใจก่อนเราต้องเริ่มตั้งแต่ข้างในออกมาแล้วเพื่อว่าให้ประชาชนชาวบ้านเราเนี่ยมีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเราก็ดึงสิ่งที่ดีๆทางวัฒนธรรมออกมาแล้วก็เป็นประเภทวัฒนธรรมที่ประเพณีต่างๆหรือว่าวัฒนธรรมที่เราทำอาหารไทยใหญ่ที่อร่อยที่สุดก็คือชุมชนเราเป็นชุมชนที่วิถีดั้งเดิมคืออาหารที่ขึ้นชื่อลือชาของไทยใหญ่ที่แม่ฮ่องสอนนี่ก็คือบ้านผาบ่องเราก็เอาจุดนั้นขึ้นมาเป็นจุดขายครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นดึงวิถีชีวิตขึ้นมานะ จุดแข็งเลย
ครับ
แล้วดูที่บอกว่าทำอาหารอร่อยที่สุดนี่เป็นแนวไหนคะ
ครับ
อาหารของบ้านผาบ่อง
เป็นอาหารของเป็นของไทยใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือคือคือเราเรามีเรา
อ๋อ
คุยกันแล้วเราเราเราต้องทำว่าไม่ให้มีพ่อค้าคนกลางเข้ามาในชุมชนเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นและเป็นการท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
ทีนี้เราเรามีแหล่งวัตถุดิบคือมีกลุ่มที่ปลูกผักปลอดสารพิษ
อา
มีกลุ่มชาวนาที่ปลูกข้าวปลอดภัย
อืม
อ่าคือคือเรามีกลุ่มพร้อมอยู่แล้วทีนี้มาเราขาดการตัวเชื่อมระหว่างที่จะบริหาร พอเราเข้ามาเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมปั๊บเราก็เอาตัวนี้เข้ามาเสริม
อืม
แล้วเราทำเป็นตลาดขึ้นมาเรียกว่ากาดซอกจ่าหรือว่าตลาดวันศุกร์ถ้าซอกจ่านี่คือแปลว่าวันศุกร์ของภาษาไทยใหญ่นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เออ ค่ะ
ถ้าใครมาแม่ฮ่องสอนเขาจะจะค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่จะรู้จักกาดซอกจ่า
ค่ะ
ที่ผมเราเราจะจำหน่ายวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าใครเข้ามาแม่ฮ่องสอนช่วงนั้นจะได้มาชิมอาหารไทยใหญ่ประมาณประมาณหกสิบกว่าเมนูครับ
ค่ะ
คนจำหน่ายมีประมาณสามสิบกว่าคนซึ่งเราจำหน่ายในราคาที่ค่อนข้างถูกและก็อร่อยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อยู่ตรงไหนคะ ตลาดอยู่ริมทางหลวงเลยไหมคะ?
ริมทางเลยครับทางหลงเลยครับเพราะว่าเราออกจากตัวเมืองมาสักสิบสองกิโลก่อนเข้าหมู่บ้านจะมีตลาด
อา ค่ะ อืม
ตลาดไทยใหญ่ถ้าวันศุกร์วันเสาร์คนจะเยอะมากครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นการเสริมรายได้ให้กับชุมชนได้ดีมากแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เขามาแช่น้ำแร่
อืม
มานวดแล้วก็มาซื้ออาหารกลับไปเนี่ยครับคือเราทำ
ค่ะ อย่าง อาหารแบบขึ้นชื่อเลยเนี่ย ถ้าไปถึงแล้วต้องลองเลยเนี่ย ถ้า ถ้าไม่ได้ลองนี่ถือว่าพลาดนี่คือ
คือ แกงแกงฮางเล
อา
แล้วก็หนังโก้หนังโก้นี่คือยำหนังหนังหมูนะครับเอามายำที่จะขึ้นชื่อแล้วก็ถ้าเป็นมะละกอทอดที่เขาที่เขาเรียกว่าข่างปองติ๊กเบิ้งเนี่ย
อ๋อค่ะ อืม
มันอะไรมันที่จะอร่อยมากครับมีคนยอดนิยมทุกคนจะมาซื้อตัวนี้อาหารชนิดนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าของหวานก็ขนมวงแต่ว่าที่นั่นที่นี่เราเรียกว่าข้าวมูลข่วย
ค่ะ อืม
คือคนจะซื้อมากแล้วมันจะกรอบนอกนุ่มใน
อืม เป็นเป็นยังไงขนมวงเหมือนโดนัตไหมคะ
จะ ไม่เหมือนที่อื่น ครับ
หรือว่า
เหมือนโดนัทเลยครับแต่ว่าอร่อยมากครับเป็นชื่อของจังหวัดเลยแหละครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ นะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของอาหารนะคะ
เรื่องของอาหาร
แล้วถ้าไป ไปดูของการท่องเที่ยวเนี่ย
การท่องเที่ยว
ด้านของเชิงวัฒนธรรม มันมีเส้นทางหรือว่า
ครับ
route ยังไงบ้างอะคะเข้าไป
อ๋อ เรามีศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยใหญ่ที่เรารวบรวม
อืม
อ่าวัฒนธรรมไทยใหญ่ของเก่าของเก่าดั้งเดิมไว้จุดหนึ่ง
อืม
แล้วบ้านผาบ่องนี้มันจะมีวัดสองวัดครับที่อยู่หัวท้ายเป็นวัดสถาปัตยกรรมแบบไทยใหญ่ดั้งเดิมที่เราอนุรักษ์ไว้แล้วก็จะมีตรงมีสะพานข้าวเก้าเพื่อสุข
อา อืม อืม
อ่าที่ที่เราเราสร้างขึ้นมาตอนที่จังหวัดให้เราเป็นไทยใหญ่ทาวน์ซึ่งผู้ว่าเมื่อสมัยท่านผู้ว่าพิพัฒน์เนี่ยให้ผาบ่องมอบให้ผาบ่องเป็นไทยใหญ่ทาวน์เราก็เลยสร้างจุด
อ๋อ
แลนด์มาร์คที่การถ่ายรูปคือสะพานข้าวเก้าเพื่อสุขสะพานที่ทอดไปในกลางทุ่งนา มีความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเมตร
อ๋อ ค่ะ อืม
ครับแล้วก็ปลายสะพานจะมีศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวไทยใหญ่ซึ่งมีการผลิตน้ำมันถั่วลิสง
อืม
น้ำมันถั่วลิสงนะครับที่มีที่เดียวในแม่ฮ่องสอนนะครับที่เรายังอนุรักษ์ไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้และเขาเข้ามาเห็นวิธีกรรมวิธีการผลิตของชาวไทยใหญ่
อ๋อ ค่ะ
มีการต้องปานซอยมีการสานหมวก ไทยใหญ่เรียกว่ากุไตนะครับ
อืม ค่ะ
มีครับมีการทอผ้าปากยอเราสาธิตให้นักท่องเที่ยวครับ
อืม
แล้วตรงนั้นเราจะมีตัวตัวโตใหญ่ๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาถ่ายรูปแล้วมีลานเราก็จะได้เอาเด็กนักเรียนนะในชุมชนที่เราขับเคลื่อนโดยพลังบวรเนี่ยครับเอาเด็กนักเรียนโรงเรียนที่ใกล้ๆมามาฟ้อนรำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของเราและการไล่รำของของชาวไทยใหญ่ครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
ครับ
อัน อันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวต้องใช้เวลา
ครับ
มีพักโฮมสเตย์ด้วยไหม หรือว่าเป็นเส้นทางวันเดียวได้
อ่า ครับอาสามารถพักโฮมสเตย์ในชุมชนมีอยู่สาม สามจุดเนาะแต่ว่าถ้าอยากจะพักเกสต์เฮาส์ที่ตรงสะพานข้าวซึ่งผมก็ได้ทำรองรับไว้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อยู่
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อ่าหกสิบคน
อืม หกสิบคนเลย
ครับแล้วก็สามารถที่จะมาเรียนรู้วิถีชีวิต ดั้งของชาวใหญ่ตอนกลางคืนก็ยังได้แต่ ถ้าหากว่าพักในตัวเมืองก็ไม่ไกลที่จะมาเยี่ยม
อืม
ชมเราแต่ว่าขอเข้าในเพจชุมชนผาบ่องเพื่อ
ค่ะ
อบอกว่าจะมาวันไหนมีกี่คนจะเอาฐานเรียนรู้อะไรบ้างซึ่งในเพจของชุมชนบ้านผาบ่อง
อืม
ของเราเราจะมีไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาดูแล้วก็อยากจะติดต่ออยากจะมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนมาบ้านผาบ่องเวลาไหนเราก็จะได้ทำการต้อนรับครับผม
อา ค่ะ
ครับ
อ๋อ อันนี้เป็น เป็นแบบ อ่า อยากจะเป็นโฮมสเตย์ก็ได้นะคะ หรือว่าไปพักไปเที่ยววันเดียวก็ได้นะคะ
ครับ เป็นพัก ได้ครับ
โอ้ แล้วดู ดูภาพเนี่ยนะคะ เหมือนบ้านผาบ่องเนี่ยอยู่กลางหุบเขาเลย ดังนั้นเนี่ยอากาศดีมากนะคะ
ดาวหุบเขาเขาล้อมรอบครับ ดีมากครับ
ค่ะ
อ่า เขาล้อมรอบเราจะไปอยู่ตรงกลางสะพานนี้จะเห็นเขาล้อมรอบเลยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างงี้เนี่ยในช่วง ที่ชาวบ้านเขามีปัญหาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ผาบ่องเป็นไงบ้างคะ มีปัญหาไหมคะ?
ก็ก็ของเราก็ก็มีปัญหาครับแต่ว่า
อืม
แต่มันของเราอยู่เขาเนาะแต่เรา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 หมู่หมู่บ้านเราเนี่ยจะพยายามจะไม่ให้เกิดไฟป่าเกิดขึ้นในชุมชน
อืม ค่ะ อืมค่ะ
เราจะขอความร่วมมือเราไม่ห้ามแต่ว่าเราขอความร่วมมืออย่าไปจุดพวกนั้นมันก็จะน้อยลง
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราเราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเราก็เลยขอร้องกันบอกว่าอ่าเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยว
อืม
ได้มา เห็นหมอกควันมันเยอะเกินไป แล้วก็ตรงตรงสะพานข้าวเนี่ยเราปลูกข้าวในหน้าแล้งเพื่อให้มันเป็น
ค่ะ อ๋อ
สีเขียวเพื่อนักท่องเที่ยวที่เข้ามา
ค่ะ
แม่ฮ่องสอนไม่ใช่มาเห็นแต่ ดอยมันแล้งหน้าแล้งนะครับแต่ที่นี่มันจะเป็นสีเขียวสดใส ยังน่าเที่ยวทุกทุกเวลาครับในทั้งเที่ยวได้ทั้งปีครับที่บ้านผาบ่อง
อืม ค่ะ อ๋อ เพราะว่าเห็นทำป้ายของการท่องเที่ยวนะตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคมเลยมีทุกเดือนเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างมีอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้านักท่องเที่ยวกรุ๊ปใหญ่ใช่ไหมครับถ้ามาแม่ฮ่องสอนถ้าอยากเห็นการแสดงอ่าเห็น
ค่ะ
ลูกแก้วรู้จักนะครับลูกแก้วอ่าบทลูกแก้วคือ
เหมือนเหมือน
อ่าส่างลองที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยครับ
ค่ะ
คือถ้าถ้าถ้าจริงๆเนี่ยแม่ฮ่องสอนจะบวช
อา
ปลายเดือนมีนากับต้นเดือนเมษา
อ๋อ
แต่ว่าถ้านักท่องเที่ยว มาไม่มาห่วงนี้ก็คือจะไม่ได้เห็นบอยสางลองใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถที่จะจำลองเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นประเพณีวัฒนธรรมให้ของเราว่าปอยสางลองเนี่ยแบบไหน
ค่ะ อืม
มันมีความสุขขนาดไหนเนี่ยคือเราจำลองได้
ค่ะ
คือซึ่งที่เขารู้จักผาบ่องทั้งทั้งทั้งหลายทั่วโลกนะครับ
อา
สื่อต่างประเทศมาสิบกว่าสื่อที่มาบ้านผาบ่องมา ขอให้ผมกับทีมชาวบ้านเนี้ย
อืม
จัดปอยสางลองให้ได้ไหมเพื่อเราจะได้โปรโมท
ค่ะ
เพราะช่วงนั้นเขายังไม่รู้จักผาบ่องครับพอเราจัดให้เนี่ย
อ๋อ
สื่อมาทั้งทั้งหลายหลายประเทศที่มาเข้ามาในชุมชนบอกว่า
อืม
เห็นสื่อต่างประเทศทั้งนั้นเลยว่าชุมชนผาบ่องมีประเพณีอันดีงามก็เลย
อืม ค่ะ
เป็นที่รู้จักทั่วโลกเลยครับ
อืม
ฝรั่งอะไรก็มาเต็มนะครับคือ เป็นที่มาก็ว่าเขารู้จักบ้านผาบ่องโดยที่เราทำปอยสางลองขึ้นครับผม
ค่ะ ก็ที่บอกเป็นจุดเด่นเนี่ยคือมีขบวนแห่แล้วก็เอ่อ
ครับ ครับ
ชุดใส่แบบเต็มเครื่องเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นประเพณียังไงอะคะ
ใช่ครับ
เล่าถึงพิธีการบวชลูกแก้วนะคะค่ะ
มันเป็นประเพณีที่ว่าชาวไทยใหญ่ถ้าใครมีลูกผู้ชาย
อืม
ถ้ามีลูกผู้ชาย ก็อายุเนี่ยถ้าได้เก้าขวบสิบขวบเนี่ยต้องเอาบวช
อืม
เพื่อมีความเชื่อกันว่า อ่าพ่อแม่ถ้าตายไปจะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าว่าใครไม่มีลูกผู้ชาย สามารถเอาลูกชาวบ้านที่เขายากจนนิดหน่อยเขาไม่มีเงินที่จะบวชเราก็ไปเอาลูกคนอื่นมาเป็นลูกบวชเราแล้วก็เหมือนกับว่าลูกบุญธรรมเรานั่นแหละก็กลายเป็นว่าญาติกันเลยครับก็คือรักพ่อที่เอาบวชคือมันเป็นชุมชนที่เอื้อ
อืม อืม ค่ะ อืม
เอื้อเฟื้อกันครับช่วยเหลือกัน
ค่ะ
ทุกคนจะเป็นผู้ชายนี้จะต้องได้บวชเพื่อพ่อแม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์นะครับ
ค่ะ แล้วชุดเสื้อผ้าล่ะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เสื้อผ้านี้แบบอลังการมาก
มัน
ทำไมมันมีความเชื่ออะไรคะตรงนี้
อลังการมากครับ ครับ
อืม
มันมีชุดอลังการก็คือมันเหมือนที่ว่าถ้าใครเป็นเนี่ยเหมือนเหมือน
อืม
อ่านุ่งโจงกระเบนเสื้อเหมือน ที่เขาลิเกเขานุ่งนะครับประมาณนั้นสมมตินะแต่ว่าสางรองเนี่ยถ้า
ค่ะอา
ถ้าใครเอาลูกบวชเนี่ยวันนั้นช่วงห้วงเวลาบวชเนี่ยสางรองจะเดินดินไม่ได้เราจะต้องแบกหรือต้องหามต้องขี่คอตลอดครับ
อืม ค่ะ
ครับเป็นประเพณีที่น่าศึกษาและน่า
ๆ ค่ะ
เราอนุรักษ์ไว้ครับเพราะว่าใครมาแม่ฮ่องสอนเผื่ออยากได้เห็นเราก็จำลองให้ถ้าถ้าจะเห็นจริงๆที่เยอะๆเนี่ยเป็นร้อยๆคนเนี่ยให้
อืม ค่ะ อืม คือแบบเขาเขาบวชพร้อม ๆ กันเลยใช่ กำกำหนดวันเลยใช่ไหมคะ?
ครับ ครับ
อืม
วันวันช่วงปลายเดือนมีนานี้ก็ยังมีครับถ้าต้นเดือนเมษาของจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะจัดทุกปีปีนี้ก็จัดใหญ่ครับ
อ้อค่ะ อ๋อค่ะ
รู้สึกว่าทุกตำบลเราจะมีหนึ่งจุด
อืม
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาตอนนี้ปตท.ก็มีปฏิทินการท่องเที่ยวโปรโมทให้มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนครับ
ค่ะ ค่ะ เดือนเมษาของที่ผาบ่องอะค่ะ บอกว่าเป็นกิจกรรมใหญ่นี่ช่วงวันไหนอะคะ?
อ่าวันวันแต่ว่าผาบ่องไม่ไม่ไม่ปีนี้ผาบ่องเด็กนักเรียนขอเลื่อนมาเป็นวันที่ยี่สิบสามมีมีนา
อืม อ๋อ เป็นปลายเดือนมีนา
เพื่อจัดในตำบลผาบ่องครับปฏิทินอ่าเป็นสางเรา
อืม
บวชก่อนในตัวเมืองซึ่งในตัวเมืองจะบวชทีหลังนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ เราเราเราจะแบ่งกันให้นักท่องเที่ยวไหลเข้ามาในแม่ฮ่องสอนให้เยอะคือเราจะไม่ให้ให้ให้วันมันชนกันให้ให้แบ่งห่วงเวลากัน
อืม อืม ก็แบ่งเวลาได้ว่าอยากจะไปชมประเพณีตรงไหน
เว้นอาทิตย์ ครับ ครับ
จุดไหน โอ้ก็เรียกว่ามีการวางแผนเลยนะคะ
ยินดีครับถ้ามา ครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
และดูแผนที่การท่องเที่ยวนะคะ ของเชิงเกษตรของชุมชนบ้านผาบ่องเนี่ย เส้นทางนี้ระยะทางก็ไม่ไกลกันเลยนะคะ
ครับ
มีทั้งหมด
ไม่ไกลไม่ไม่ไม่ไกลครับ
สิบเอ็ดจุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ละจุด เออ
ครับเราก็สามารถลดในการท่องเที่ยวพุทธสมุนไพรมีมีหลายๆจุดครับที่เรา
อืม
เราทำไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวถ้าถ้าอยากเดินป่าก็ยังมีให้ให้เดินนะครับถ้านักท่องเที่ยวบางคนที่ชอบเดินป่า
อืม
เพื่อไปดูต้นกำเนิดที่ว่าน้ำมันไหลออกมาตรงจุดนี้เป็นลำธารออกมาเนี่ยจากเดิมไม่มีน้ำมันก็ยังมีให้ให้ชมครับเพราะเราอนุรักษ์ไว้เราไม่ให้ตัดต้นไม้อยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ เป็นต้นน้ำที่มาเป็นแม่น้ำ อ่า ละมาดใช่ไหมคะ ที่มา
ครับไม่สามารถครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าที่นี่คือเรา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 ใช้วิธีกรรมการหมู่บ้านต้องช่วยกันทุกคนเราต้องมาด้วยใจทุกคนต้องลุกขึ้นมาเพื่อให้เขาเอามาเที่ยวชุมชนเพื่อให้รายได้ทุกคนดีแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
เพื่อดึงดูดนักนักเรียนที่ไปเรียนที่อื่นกลับเข้ามาทำงานในชุมชนเพื่อไม่ให้ได้ไปที่อื่นครับไม่ต้องไปหางานที่อื่นเราเรามาที่ชุมชน
อืม ค่ะ อืม
ดีกว่ามาแล้วมาช่วยกันพัฒนาชุมชนครับผม
ค่ะ อย่างงี้ในการบริหารจัดการเนี่ย ก็คือต้องแบ่งเป็น อ่า แต่ละกลุ่มนะคะ ได้จดเป็นวิสาหกิจชุมชน
ใช่ครับ
อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วก็แบ่งย่อยไปแต่ละกลุ่ม ควะ ตามความถนัดนะคะ
ใช่ครับ
อย่างเช่น กลุ่มสมุนไพร กลุ่มทำเสื้อนะคะ
ครับ ใช่ครับเสื้อไตเสื้อกะเหรี่ยงเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มครับหมวกไทยใหญ่ก็กลุ่มหนึ่ง
อืม อ๋อ อืม
น้ำพริกลาบก็อีกกลุ่มหนึ่ง
อือฮึ
เป็นกลุ่มครับมีเยอะแยะครับ
ตอนนี้มีกี่กลุ่มแล้วคะในพื้นที่ของบ้านผาบ่อง
กลุ่มอาหาร ตอนนี้มันสิบกว่ากลุ่มครับที่ยัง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 เหนียวแน่นอยู่บางกลุ่มก็ที่จะบางคนก็ไปทำงานที่อื่นก็
อืม ค่ะ อา
ไม่ค่อยมีแต่ว่ายังที่ยังนี้นะที่ที่นักท่องเที่ยวชอบชอบมาดูนี่ก็คือยังครบทุกกลุ่มอะครับ
อือฮึ
คือเรายัง ยังพัฒนาต่อไปเพื่อให้ชาวบ้านได้มีการอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรียนถามถึงในส่วนของการทำงานตรงนี้ค่ะ การรวมกลุ่มกันเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยยังต้องการการสนับสนุนหรือว่ายังมีอุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรที่เราอยากพัฒนาเพิ่มไหมคะ
บางอาอุปสรรคนะครับเพราะว่าเราเราตอนนี้
อืม
เราก็จริงๆเราอยากจะพัฒนาขึ้น แต่ว่า มันด้วยงบประมาณบางอย่างคือ
อืมค่ะ
เมื่อตอนที่เขามาว่าต้องเสนอตรงนี้บางคนมันยังไม่อยากจะทำตรงนี้พอมารู้ทีหลังเนี่ยคือเราเราอยากทำแต่ว่างบมันไม่มีละทีนี้ก็เราก็กำลังติดต่ออบต.อยู่ว่าถ้าหากว่าเรา
อืม อ๋อ
มีอาชีพที่ขึ้นมาแบบนี้นะ
อืมค่ะ
ของงบสนับสนุนด่วนได้ไหมบางครั้งตอนห่วงเวลาที่เรายังไม่ได้ไปดูศึกษาดูงานที่อื่นใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เรายังไม่ไม่เราต้องมาเป็น
อืมคิดไม่ออกแล้ว
ผลิตภัณฑ์ใครคิดไม่ออก
ค่ะ อืม
พอพอคิดออกว่าไอ้ห่วงเวลาที่
งบไปแล้ว
เรามันหมดไปแต่ตอนนี้ก็
อืม
อ่าก็คุยกับหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาตอนนี้ทุกหน่วยงานก็ยื่นมือเข้ามาช่วยอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
และใน ในส่วนของทางวุฒิสภาค่ะ ที่ได้ไปมอบโล่ให้กับทางด้านของกำนันอมรเองเนี่ยค่ะ
ครับครับ
เขา เขาได้มีข้อเสนอแนะอะไรไหมคะ จากการดูพื้นที่ จากการทำงาน
ก็ เห็นนะครับเพราะว่าก็เสนอแนะที่ว่าผมพาไปดู
อืม
อากลุ่มผลิต คั่วถั่วเขาก็บอกว่าให้ให้ทำตลาดแบบออนไลน์คือให้ทำแพ็กเกจขึ้นมา
อา อืม ค่ะ
ให้ส่งไปทั่ว
อือฮึ
แล้วก็วิธีการผลิตตรงนั้นตรงนี้ก็คือเสนอ แนะนำให้เยอะครับชุมชนก็จะได้มาปรับใช้ว่าการขายก็ต้องขายแบบออนไลน์เพื่อ
อืม
ให้ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นครับ
อืมค่ะ
ครับไปดูพื้นที่แล้วก็เห็นประเพณีวัฒนธรรมที่เราที่เราพาไปดูก็โอเคครับท่านก็เนี่ยชาวบ้านก็ดีใจครับที่ว่าอ่าเราเราทำเพื่อแม่ฮ่องสอนมาแล้วว่าชุมชนเราก็ได้แล้วเห็นว่าเขามาในดูมามอบรางวัล
อืม อืม
ก็ยังมี อ่าไม่ยังมีวุฒิสภามองเห็นความดีของชุมชนผาบ่องที่เราทำความดี
ค่ะ
มาโดยตลอด
ค่ะ
ก็ดีใจครับผม
ต้องถามถึงตัวกำนันด้วย เพราะว่ารางวัลนี้ก็มอบให้กับ
ครับ
ทางด้านของกำนันที่เป็นผู้นำด้วยนะคะ
ครับ ครับ
กำนันในการเข้ามาทำงานตรงนี้เส้นทางเนี่ย เอ่อ เราเป็นคนดั้งเดิมที่บ้านผาบ่องเลยใช่ไหมคะ
ครับอ่าผมเป็นคนเกิดที่นี่ครับผมเป็นกำนันคนที่เก้าของผาบ่อง
อืม
ปู่กับทวดเป็นคนที่หนึ่งที่สองอะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วผม บอกตรงผมไม่ได้เรียนต่อผมไปเรียนแป๊บเดียวผม
อืม
ก็กลับมาบ้านแต่ว่าไม่ได้เรียนต่อผมจบม หก
อืม
แล้วผมออกมาสองปีแล้วก็เป็นผู้ช่วยของกำนันคนก่อนแล้วผมอยู่เส้นทางการปกครองนี้มาสามสิบกว่าปีครับ
อืมค่ะ อืม อืม
ผมเป็นกำนันมาสิบกว่าปีแล้วครับ
ก็แสดงว่าก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของชุมชนหมู่บ้านตลอด
โดย ครับ ครับผมเห็นความเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดแล้วผมก็บอกสัญญากับชาวบ้านว่าถ้าผม
อืม อืม
เป็นกำนันเนี่ยผมจะต้องเอาผาบ่องเป็นที่หนึ่งเอาผาบ่องให้เขารู้จักทั้งประเทศ
อืม อืม อืม
เพราะว่าถ้าไม่งั้น ชาวบ้านการเป็นอยู่ก็จะไม่ค่อยดีขึ้นแล้วก็เราทำอะไรเราก็ทำจริงจัง
อืม
ก็ดีใจครับที่ผมทุ่มเทแต่ตรงนี้
อืม อืม
ทุ่มเทมากๆครับผมทำงานมาได้ตลอดเขามีประกวดที่ไหนผมจะบอกชาวบ้านบอกกรรมการบอกว่าเราต้องประกวดได้ไม่ได้รางวัลนั้นว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ขอให้เขารู้จักบ้านผาบ่องก็แล้วกัน
ค่ะ อืม อืม อืม
รู้จักว่าเรามีดีอะไรเรามีอะไรที่ให้เขาชมถ้าเขามาเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเมืองแม่ฮ่องสอนเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่ละการ
อืม
ที่เราจะหาเงินนะมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากแล้วถ้าถ้าเราเอาอันของดีๆเราเข้ามา
ค่ะ อืม
เป็นการท่องเที่ยวแล้วก็ให้เป็นการสร้างรายได้ให้เราเพิ่มขึ้นซึ่งทุกอย่างมัน
ค่ะ
อยู่ที่ชาวบ้านถ้า
อืม
ใจเราพร้อมทุกอย่างมันพร้อมไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ ต้องใช้ระยะเวลานานไหมคะ กว่าจะพัฒนาถึงมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรชุมชนบ้านผาบ่อง
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ที่ ครับที่จริงๆนะผมพัฒนามาตั้งเราเริ่มตั้งแต่ปีห้าสี่ครับลบลุกคลุกคลาน
อืม อืม ค่ะ
จน อ่าทาง สาธารณสุขเอามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้ามาเพื่อรวบรวมเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่เรามีน้ำพุร้อน
อืม อาค่ะ
พอเราเราเข้ามาซึ่งมันมีการพัฒนาเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็มัน บอกตรงๆว่ามันมี organize เข้ามาใช่ไหมครับ
อาใช่
พอ organize มาทำให้เราเราช่วงที่เขามาประเมินเราทำได้
อืม ค่ะ
พอ organize กลับไปทุกอย่างมันก็กลับไปคือมันไม่ใช่ความคิดของเรา
อืม อืม
พออีก สองปี
ค่ะ
ก็มีการท่องเที่ยวเชิง นิเวศ
อืม
organize ก็เข้ามาจัดให้อีก
อืม
มันก็
ค่ะแล้วก็ไปอีก
ไม่ยั่งยืน
เออ
ไปอีก
ค่ะ
พอปีห้าห้าแปด
ค่ะ
ห้าแปดเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเข้ามา
อืม
เห็นเรามีความตั้งใจนะว่าลองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไหมเราก็ลองแต่ว่าอันนี้ให้เป็นความคิดเรา
อืม
แล้วให้เราเนี่ย
อืม
คิดว่าจะเอาอะไรที่ออกมาโชว์แล้วเขาเป็นพี่เลี้ยงที่อยู่ข้างๆเรา
อืม อืม
อ่าไม่มี organize ทีนี้ล่ะเขาก็สอนวิธีคิดสอนให้เราคิดแต่เขาก็เสริมอยู่ข้างเสริมเรา
อืม อืม อา
กลายเป็นว่าเราสามารถยืนด้วยตัวเองเราเป็นที่รู้จัก
ค่ะ
ก็ดีใจครับที่ว่าเรารวบรวมได้แล้วก็เขาให้เราคิดแล้วให้เราทำทุกคนก็คิดแล้วก็ทำเห็นประสบการณ์ก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆสู่ให้เขารู้จักแล้วมีผาบ่องในวันนี้ครับผม
อืม อืม โอ้ ค่ะ โอ้ใช้เวลานานนะคะ
ครับ
คือ
นานครับ
อย่างที่บอกว่า คือเข้ามานี่ม
สิบกว่าปีครับ
ไม่ใช่ว่ามาจัดให้เรา แต่ว่าชาวบ้านไม่ได้เรียนรู้กระบวนการอะไรเลย
ใช่ใช่ครับ
อืม ค่ะ เป็น เป็นสิ่งสำคัญนะคะตรงนี้
อัน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากครับ
ค่ะ
ผมยังบอกว่าทุกชุมชนเนี่ยถ้า
อืม
บอกหน่วยราชการในแม่ฮ่องสอนว่าถ้าหากว่าท่านอยากให้มันเกิดเกิดการท่องเที่ยวในชุมชนให้มันยั่งยืนเนี่ยอย่าเอาแค่ไหนเข้ามา
อืม อืม
พยายามให้ชาวบ้านในชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ยเรียนรู้แล้วท่านไปเป็นพี่เลี้ยงไปสอนเขา
ค่ะ อืม
อันนี้แหละเขาจะยืนด้วยลำแข้งด้วยตัวเองเหมือนผาบ่องอย่างดังเดิมเนี่ยเราเราเรายืนด้วยตัวเองไม่ได้เราต้องฟังความคิดเขาตลอดพอสอนสอนวิธีคิดสอนวิธีการปรับปรุงเนี่ยเรายืนด้วยตัวเองอันนี้แล้วมันจะยั่งยืนผมพูดตลอดครับถ้าเวทีไหนผมได้ไปพูดครับ
อืม อืม ค่ะ อา
ครับ
นะ มันเป็นจุด อ่า ความสำเร็จเนี่ยจะเกิดได้ก็เกิด ต้องเกิดจากชุมชนนะคะ เป็นคนคิดแล้วก็ทำลงมือก็จะได้เห็นปัญหาแล้วก็แก้ไขได้
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ ค่ะ ถามย้อนไปนิดหนึ่งค่ะ ไฮไลต์เหมือน เหมือนสักครู่ที่บอกนี่ก็คือบ่อน้ำพุร้อนผาบ่อง
ใช่ครับครับ
ตรงนี้เป็นบ่อยังไงคะ แบบลงไปแช่ได้ไหม หรือว่ายังไงเอ่ย?
อ่า ลงไปอ่าไปแช่ส่วนเป็นห้องเป็นห้องส่วนตัวก็มีนะครับที่ว่าแช่แต่ละคนแล้วมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่
อ๋อมีห้องด้วยอ๋อค่ะ โอ
ที่เป็นส้ระว่ายน้ำฝรั่งที่ชอบไปว่ายกันช่วงนี้
อา
ตลอดนะครับคือเป็นสระว่ายน้ำใหญ่เลยครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่ตักอาบชาวบ้านตักอาบธรรมดาก็มี
อ๋อ
คือใช้ขันตาแบบชาวบ้านธรรมดาเมื่อสมัยก่อนก็มี
ค่ะ
มีให้เลือกเป็นห้องรวมกันสิบห้าคนก็มีครับแต่อยู่ในความดูแลของอบตผาบ่องครับ
อืม อืม
คือร่วมกับครับผม
ค่ะ โอ้ น่าสนใจมาก
ครับ
แล้วตลอด อ่า ระยะเวลาที่พัฒนามา สิบ ปีเนี่ย ความเป็นอยู่ของชาวบ้านถึงขณะเนี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้าง มีรายได้เข้ามาแบบเพียงพอหรือยังจากการ อ่า ทำงานเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรน่ะค่ะ
ก็เพิ่มเพิ่มขึ้นครับ
ในชุมชน อืม
ก็รายได้ดีขึ้น ก็ช่วงโควิดเขากระเทือนกันหลายๆหมู่บ้านใช่ไหมครับแต่ผาบ่องเราไม่กระเทือนเพราะว่าเรามีตลาดเรามีอะไรคือชาวบ้านชาวบ้านสามารถที่จะหาเงินกับตลาดเขาก็มาซื้อ
อืม ค่ะ ๆ อา อืม
เราก็สามารถที่จะอยู่กับ
ค่ะ
สถานการณ์ได้โดยที่เราไม่กระเทือนอะไรเยอะไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลยครับ
อืม เพราะว่าเราเป็นผู้ผลิตอาหารเนาะอืม
แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันโควิดไปด้วย ครับเป็นครับ
ค่ะ
เราผลิต พืชอ่าปลูกเองผลิตเองและขายเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องเอาราคาเราก็อยู่ได้ละ
อืม
เราคิดว่าชาวบ้านที่มาซื้อเขาก็จะได้ของถูกเราก็ได้เงิน
อืม
คือมันแบ่งปันกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ก็เป็นชุมชนที่น่าไป ท่องเที่ยวมากนะคะ
ครับ ครับยินดีครับผม
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายอยากจะให้กำนันค่ะฝากถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ
ครับ
เชิญชวนไปเที่ยวที่บ้านผาบ่องกันค่ะ
ครับ
อืม
ครับก็ผมในนะในฐานะผู้นำชุมชนบ้านผาบ่องนะครับถ้าหากว่านักท่องเที่ยวที่มาในแม่ฮ่องสอน ก็อยากจะให้มาแวะชมบ้านผาบ่องชุมชนผาบ่องที่ชุมชนที่เป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแบบไทยใหญ่
อืม
ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองใช้เวลาเดินทางประมาณสิบ
อืม
สิบนาทีหรือว่าสิบสองกิโลแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ
ก็เรายินดีต้อนรับและเราก็ยินดีที่จะ ให้ทุกท่านมาเรียนรู้วิถีชีวิตดั้งเดิมแบบชาวไทยใหญ่ครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยขอให้มาวันศุกร์วันเสาร์
อา
อาทิตย์
ค่ะ
ช่วงนี้จะได้ชิมอาหารไทยใหญ่เพื่อให้ มาถึงแม่ฮ่องสอนต้องมาชิมอาหารไทยใหญ่ที่บ้านผาบ่องครับเหมือนจะถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม
ค่ะ ถ้าไปแบบเมษานี่ก็
ครับ ได้ครับ
ร้อนไหมคะ? <chuckles>
ร้อนครับ
<laughs> ร้อนเหรอไม่โกหกกัน
บอกตรงๆไม่โกหกแล้วครับร้อนครับเพราะว่าผาบ่อง
ค่ะ อืม
อาเป็นชุมชนที่มีน้ำพุร้อน และอยู่ในหุบเขาเราค่อนข้างร้อนกว่าที่ตัวเมืองนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าหน้ากินซีซั่นหรือว่าหน้าหนาวเนี่ยเป็นอะไรที่ โอ้โหมีความสุขมากครับหมอกเต็มครับ
อืม
ถ้าถ้าถ้าหนาวไปอาบน้ำพุร้อนก็สบาย
ค่ะค่ะ
ครับ
ได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะกำนันคะที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ